คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกสีรถให้ถูกโฉลกตามวันเกิดของคุณอยู่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับใครนะคะที่มี plan ที่จะออกรถภายในปีนี้ หรือเร็วๆนี้นะคะ นอกจากฤกษ์วันออกรถแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือการเลือกสีรถให้ถูกโฉลกตามวันเกิดของคุณนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยวันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือวันอาทิตย์นะคะสำหรับสีที่ถูกโฉลกสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ได้แก่สีเทา สีเขียว สีม่วง สีดำ สีแดง และสีขาวค่ะ ส่วนสีที่ไม่ถูกโฉลก หรือสีที่เป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้แก่สีน้ำเงินหรือสีฟ้าค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีชมพู สีเขียว สีม่วง สีดำ สีเหลือง และสีน้ำเงิน ส่วนสีที่เป็นกาลกินีหรือสีที่ไม่ถูกโฉลกได้แก่สีแดงค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีน้ำตาล สีเขียว สีม่วง สีดำ สีเทา และสีชมพูค่ะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีได้แก่สีขาวนะคะ วันพุธนะคะ ก็จะมีทั้งวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีน้ำตาล สีเขียว สีขาว สีดำ สีเทา และสีฟ้านะคะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีได้แก่สีส้มหรือสีแสดนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืน สีที่ถูกโฉลกนะคะ ได้แก่สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีดำ สีเทา และสีแดงค่ะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีหรือไม่ถูกโฉลกก็คือสีแสดหรือสีส้มเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สีที่ถูกโฉลกก็ได้แก่สีเทา สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า และสีขาวนะคะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีนะคะ ได้แก่สีดำ สีม่วง และสีน้ำเงินค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีแดง สีเขียว สีดำ สีน้ำตาล สีฟ้า และสีส้มค่ะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีนะคะ ได้แก่สีม่วง แล้วก็สีเทาค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สีที่ถูกโฉลกได้แก่สีแดง สีชมพู สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา และสีส้มค่ะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินีหรือสีที่ไม่ถูกโฉลกนะคะ ได้แก่สีเขียวและสีแสดค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามใบตองได้เลยนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ไลน์ หรือว่า Facebook นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครนะคะ ก็สามารถฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย